วันนี้ผมจะมาทำ challenge หนึ่งแสน Block ใน Minecraft โดยผมจะตัดต้นไม้ให้ครบ หนึ่งแสน Block จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างโลกของเราก่อนนะ เรียบร้อยปะ หลังจากเราเกิดมาแล้วก็ต้องตัดไม้ครับของครับโต๊ะอุปกรณ์ จากนั้นผมก็เริ่มขุดหิน แต่มันไม่ใช่หินที่ผมต้องการนะดิ มันเป็นหินแดงอะ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานไปนะฮะ จนผมเจอหินแล้วผมก็เลยขุดไปเลยอะนะ จากนั้นก็ตัดไม้ พอมันใกล้ค่ำแล้วผมก็เลยต้องสร้างถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่บ้านที่เรียกได้ว่าสวยอะไรหรอก มันเหมือนรังหนูมากกว่านะ แต่ก็พออยู่ได้ฮะ อย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอนเอาไว้อะนะ ปักท็อตเอาไว้แล้วก็ลงเหมืองต่อฮะครับดาบ และแทนที่ผมจะยืนตีฟรีผมก็เปิดประตูให้มันเข้ามา เออฉลาดจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาฮะ เพราะปัญหามันอยู่ที่ตัวลูกมันนะ บอกเลยว่าลูกนี่ยังแสบเลยฮะ โอ้โห ผมจนมุมอ่ะ ผมต้องวิ่งออกมา เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ผมรู้สึกว่าเกม Minecraft มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ และด้วยความฉลาดแบบ สองร้อย ไอ คิว ผมก็เอาบล็อกมาต่อเพื่อไม่ให้มันปีนขึ้นมา โอ้บอกเลยเลยครับว่าโคตรหวาดเสียว แต่ผมก็จัดการมาได้นะ แต่ที่แน่ผมไม่ออกไปแล้วฮะ กลัวเกิน แม่มองพระจันทร์ที่กำลังลับขอบฟ้า วิวที่สวยจริงๆ พอเช้าขึ้นมาผมก็เก็บกวาดพวกที่เหลือฮะ โดยเฉพาะพวกแมงมุมหรือซอมบี้อย่างเงี้ยบอกเลยว่า easy อะฮะ พอผมเดินสำรวจป่าอยู่สักพักผมก็เจอกับถ้ำหรือหุบเหวอะที่มันแบบโคตรเท่อะเออ นึกถึงสมัยวันวานเลยนะเนี่ย แล้วก็ได้เวลาทำผิดศีลแล้วฮะ โอ้โห ทั้งแกะ ทั้งวัวข้าไม่เลี้ยง ทั้งไก่ด้วย หมูอีก โอ้โห แล้วก็ยังมีปลาอีกฮะ ถ้าได้ขึ้นสวรรค์นี่ผมจะแปลกใจมากเลย โอ้โห มาฮะสเต็กหมู สเต็กเนื้อ สเต็กไก่ โอ้โห มาหมด สเต็กปลาก็ยังมี แม่เซฟๆจากนั้นก็สร้างประตูฮะ แล้วก็กินสเต็กไป อืม enjoy ครับผม จากนั้นก็มาขยายห้องใต้ดินครับผม ก็ต้องเตรียมท็อตแล้วก็สร้างบันไดเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงบันไดนะ ห้องนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มวัชพืชนะฮะ ทั้งผักทั้งข้าวอะไรพวกนี้ ผมก็จะเอามาปลูกที่นี่นะก็ต้องขยายให้มันใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่เยอะนะ ทีนี้ก็มาถึงห้องนอนของผมอะก็จะเล็กๆหน่อยนะ เพราะผมเป็นคนอยู่ง่ายๆ อยู่อย่างพอเพียงนะ ถ้าเอาจริงๆก็คือขี้เกียจอะแหละเออไม่มีอะไรมาก เพราะหลักๆผมอยากสนใจที่ challenge ก่อนนะนะ เพราะฉะนั้นก็ออกไปตัดไม้อะตัดไม้เยอะๆนะฮะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับผม เพราะก่อนที่เราจะทำ challenge ได้เราก็ต้องมีของให้พร้อมก่อนนะ จากนั้นผมก็มาขยายห้องอะเพื่ออ่าเป็นที่เก็บไม้ทั้งหมด หนึ่งแสน Block นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เหลือแค่กล่องครับผม อันนี้จะเป็นกล่องส่วนตัวครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นกล่อง challenge ฮะ ซึ่งต้องมีถึง ยี่สิบเก้า กล่อง โอ้ my god ตัดไม้เพิ่มเลยจ้า แล้วก็วางไปฮะ มันต้องใช้อีกเยอะ ผมก็ต้องตัดไม้มาอีก บอกเลยฮะว่า challenge นี้เหนื่อยมาก อ่ะ แล้วก็เอาไม้ที่ได้ครับยัดใส่กล่องไว้เลยครับผม ทีนี้เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้กันนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่ายาวนานมากๆ แล้วผมก็สร้างที่ฟาร์ม monster ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างมาทำไมเหมือนกัน เพราะผมแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะผมจะโฟกัสกับการตัดไม้มากกว่านะ ทีนี้ก็ได้เวลาปลูกต้นไม้รักโลกครับผมแหมบอกได้เลยว่า รู้สึกเหมือนทำบุญแต่ยังมีบาปอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นจุดที่ผมตายฮะเพราะว่าพยายามจะเป็นทาซานก็เลยร่วงลงมาฮะบอกเลยว่าหัวร้อนมากแบบมันตายแบบโง่มากเลยเออนั่นแหละอย่าไปสนใจเลยทีนี้ผมก็มาตัดไม้ครับผมต้นไม้มันเกิดแล้วแล้วก็ปลูกคืนนะฮะรักโลกนะฮะตัดแล้วก็ต้องปลูกคืนนะซึ่งเราจะวนอยู่กับฟาร์มต้นไม้อีกหลายรอบเลยแหละฮะจากนั้นผมก็แวะมาทำฟาร์มข้าวนะฮะเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมจากนั้นก็ตัดไม้เหมือนเดิมฮะคลิปนี้จะตัดไม้บ่อยมากฮะเพราะว่า challenge เราก็บ่งบอกแล้วว่าเราต้องตัดไม้รัวๆนะอ่าแล้วก็มาทำฟาร์มข้าวต่อครับผมแล้วผมก็กลับมาทำฟาร์ม monster ต่อฮะซึ่งก็ผมก็คิดว่าผมก็สร้างมาทำไมก็ไม่รู้ตอนนั้นน่าจะอยากแบบฟาร์มเวลมั้งฮะเอออะไรประมาณนั้นมั้งแล้วก็แน่นอนฮะตัดไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ ชีวิตก็มีแค่นี้นะ ซึ่งในอนาคตเราจะเปลี่ยนเป็นไม้เอ่อ jungle นะครับผมเพราะว่าไม้แบบโอ๊กอะไรพวกนี้มันไม่พอต่อการใช้งานแล้วงั้นผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นไม้ jungle แทนนะเพราะว่ามันได้ไม้เยอะกว่าด้วยเออแต่เราก็ต้องฟาร์มต้นอ่อนไปก่อนนะเพราะว่าต้นอ่อนของไม้ jungle เรายังมีไม่มากพอนะฮะแล้วผมก็กลับมาทำฟาร์ม monster อีกเหมือนเดิมนะก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร อีกครั้งครั้งที่สามแล้วเนี่ยแล้วก็มาเก็บข้าวครับผมแหมข้าวแบบอุดมสมบูรณ์นะนะก็ต้องเก็บให้มันเยอะๆนะจากนั้นผมก็เลี้ยงหมูครับผมแล้วก็เลี้ยงแกะอีกตัวหนึ่งด้วยนะเพื่อเป็นอาหารฉุกเฉินฮะเผื่อแบบข้าวแบบหมดอะไรอย่างงี้ก็จะเอาไอ้พวกนี้แหละมาเป็นอาหารแทนก็หาคู่มันนะฮะไม่งั้นถ้าเราแบบเลี้ยงแบบตัวสองตัวมันไม่คุ้มฮะเราต้องให้มันผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกลูกหลานมาเยอะๆเพื่อให้มันมาเป็นอาหารเราอีอีจากนั้นผมก็ขุดเหมืองหาแร่ครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ทรัพยากรหินแล้วก็เหล็กอีกเยอะมากฮะเพื่อในการเอาเอาไปสร้างขวานในการตัดไม้นะฮะบอกเลยว่าหายาวๆฮะแทบไม่เจอเลย <laughs> แบบเจอน้อยมากฮะส่วนมากจะเจอแค่แบบเหล็ก สามสี่ ก้อนนะฮะจากนั้นก็สร้างรั้วฮะให้มันอยู่ดีกินดีนะฮะเพื่อให้มันจะได้แบบอ่าออกลูกได้สะดวกฮะแล้วก็มีพื้นที่เยอะๆสำหรับอ่าคอกแล้วก็จำนวนสัตว์ในอนาคตนะครับผมแต่ผมไม่ได้เอามามาเป็นอาหารเลยนะครับเพราะว่าผมกินขนมปังกับมันสำปะหลังแทนจากนั้นก็ผมผมก็ลง add-on นะสำหรับตัดต้นไม้บอกได้เลยว่าโคตรสะดวก รู้สึกชีวิตแบบสบายขึ้นเยอะฮะเพราะว่าแบบบางทีแบบเราต้องแบบขึ้นไปตัดแบบบางทีมันต้นใหญ่ไงมันก็ต้องปีนนู่นปีนนี่แต่แค่นี้แบบก็ง่ายขึ้นมากนะจากนั้นก็เจอนักเดินทางครับผมก็ขอเชื่อเขาฟรีนะจากนั้นผมก็ไปนรกครับผมเพราะว่าคนอย่างผมนี่ไม่มีทางไปสวรรค์ได้แน่นอนก็เลยลงนรกซะเลยเป็นการลงนรกที่หวาดเสียวที่สุดแล้วฮะไม่รู้ว่ายมบาลแบบโกรธแค้นอะไรผมหรือเปล่าเพราะว่าผมเกือบตกไปตายแล้วแต่โชคดีเพราะว่า reflex ไว้รุ่นนะครับน้องๆแต่ผมขอไม่ลงนรกอีกแล้วนะเสียวเกินแล้วผมก็โดนลอบฆ่าฮะหลังจากที่กำลังขึ้นจากน้ำแต่ก็สามารถจัดการฮะแต่ก็เกือบตายเหมือนกันทีนี้ผมผมก็เอาอ้อยมาปลูกอะเพื่อเอ่อลดจำนวนในการใช้ stick เกินขนาดนะครับผมจากนั้นครับผมพระเอกของงานนี้ก็มาถึงแล้วฮะแต่ก่อนอื่นขอทำถังหมักไว้ก่อนแล้วก็ขยายฟาร์มข้าวอีกนิดนะฮะเพราะว่าจะปลูกเอ่อมันฝรั่งนะแล้วก็ขยายพื้นที่สำหรับปลูกต้น jungle นะครับเพราะว่าต้น jungle นี่ใหญ่มากครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้พื้นที่จำนวนมากในการปลูกฮะแล้วก็ปลูกมันฝรั่งครับผมปลูกไปปลูกไป จากนั้นก็ให้อาหารแกครับผมอ่ะกินเข้าไปกินเข้าไปออกลูกกันเยอะๆเผื่อวันไหนอาหารหมดข้าจะได้อ่าเอาพวกแกไปทำอาหารแทน very good แล้วก็ถึงเวลา อืมหือฟินจัดๆ บอกได้เลยว่าหลังจากได้ต้น jungle มานี่ทุกอย่างสบายขึ้นมากเลยฮะ add-on บวกต้น jungle เท่ากับ very good ครับผม อ่าเอาไปอันนี้ก็ได้ เอาไปใช้กันได้ บอกได้เลยว่าโคตร finale นับจากนี้ไปนะ บอกเลยว่าใช้ต้น jungle ยาวๆไปครับผม แล้วก็เจอโจรนะที่มาดักปล้นผมนะ จริงๆก็เจอหลายรอบแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ก็เอามาโชว์ให้ดูนะว่าที่นี่ถิ่นใคร เก็บไม้ที่หามาได้ครับผม เอาใส่หีบไปเลยฮะ จากนั้นก็ตัดต้นไม้ต่อครับผม ซึ่งหลังจากนี้ก็จะวนลูปอย่างนี้นะฮะตัดต้นไม้ แล้วก็เอาไปเก็บใส่หีบ แล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ตัดต้นไม้ ไม่มีอะไรต่างจากนี้แล้วฮะ ก็ทีนี้ก็ขอพูดเพื่อกินเวลาคลิปหน่อยนะครับผม สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ผมขอขอบคุณจริงๆครับ เพราะว่าคุณเป็นไม่กี่คนที่ทนฟังผมบ่นแบบในคลิปนี้ได้แบบนานมากๆ ตั้งแบบเจ็ดนาทีอ่ะเออ ซึ่งก็ใครที่กำลังดูอยู่ก็ขอขอบคุณจริงๆครับผม เพราะว่าคุณทำให้ผมแบบ มียอดวิวถึงทุกวันนี้นะ แล้วก็ความคาดหวังของผมอะในยอดวิวในคลิปนี้นะ บอกตรงๆว่าผมคาดหวังเป็นอย่างมากว่าคลิปนี้จะแบบปังอะนะ เออแบบหมื่นวิวไม่ก็ถ้าลมๆแล้งๆเลยก็แบบแสนวิวล้านวิวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับคนดูอะว่าคนดูชอบคลิปนี้มากแค่ไหน ถ้าชอบมากก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่ชอบก็กด dislike มาได้ผมไม่ซีนะขอแค่เอาผมมีตัวตนให้พวกคุณได้รับรู้ไว้ก็ผมก็ดีใจแล้วนะว่าเอออย่างน้อยก็คิดถึงช่องนี้บ้างเออ <laughs> แล้วก็ขออภัยด้วยครับผมถ้าบางช่วงในคลิปมันอาจจะกระตุกบ้างนะฮะคอมผมมันแบบไม่ไหวแล้วมันผมก็ใช้มา สามสี่ ปีแล้วนะแล้วก็ไม่ได้รุ่นที่แรงอะไรด้วยนะครับผมเออมันเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยฮะพอดีว่าผมทำป้ายไว้เพื่อติดเตือนไว้ว่าเออมันมีกี่กล่องนะซึ่งพอนับดีๆมันได้แค่ยี่สิบห้ากล่องอะมาคำนวณกันหน่อยดีกว่าฮะคอนเทนต์ของเราก็คือ หนึ่งแสน บล็อกนะครับผมทีนี้ก็เอามาหาร หกสิบสี่ stack ครับผมจะได้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมกล่องสองกล่องติดอันได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ นะครับผมมีพื้นที่ ห้าสิบสี่ ฮะทีนี้เอา ห้าสิบสี่ มาหารครับผมก็จะได้ ยี่สิบเก้า กล่องครับผมซึ่งจำนวนกล่องที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันยังไม่ครบนะมันประมาณ ยี่สิบห้าเองมั้งยังไม่ถึง ยี่สิบเก้า นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปหาเพิ่มแล้วก็ต้องขยายห้องอีกและต้องมาคราฟกล่องเพิ่มนะครับเพราะว่ากล่องที่เรามีตอนนี้มันไม่พอเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาคราฟมาเพิ่มอีกคราฟมาแบบเยอะๆเลยครับแบบเอาให้รู้ไปแล้วว่ามันจะไม่มีทางแบบพลาดแน่นอนคราวนี้อ่ะวางกล่องไปฮะจากนั้นก็ปักป้ายชื่อมาฮะจะได้รู้ว่าเออเราแบบนับครบหรือยังแล้วก็ถึงกล่องที่เท่าไหร่แล้วซึ่งก็อีกไม่นานฮะขาดอีกนิดหน่อยโอเคสู้เว้ย โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครบเอ่อหนึ่งแสนบล็อกเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อลองดูนี่โอ้โหบอกได้เลยฮะครบทุกกล่องแน่นอนนะแหมไม่มีการเสกฮะเสกทรงอะไรไร้สาระครับผม บอกได้เลยว่าเรียวๆฮะช่องเราไม่มีการเฟกครับผม ซึ่งขอบคุณทุกคนที่ดูมาดูจนจบเนี่ยโหอยากกราบตีนฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกไว้ได้นะแต่ที่แน่ๆน่าจะไม่ใช่ Minecraft แล้วนะเพราะว่าเริ่มเบื่อแล้ว นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครถูกใจฝากกดแชร์ฮะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ